สวัสดีครับผมนายกฤษฎา จันทร์พูล รหัสประจำตัว หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง Input Start
ไอ้โบ๊ทมึงอย่าเพิ่งเล่นเลยกินข้าวก่อน
X ศูนย์ Stop X หนึ่ง Output Red Y หนึ่ง Yellow Yellow Y สอง Green Y สาม Green Red Y สี่ เมื่อกด Start Stop จะทำงาน สอง วินาที เมื่อกด Stop ครบ สอง วินาที Green Light จะทำงาน ห้า วินาทีแล้วกด Stop จะค้างไว้ ห้า วินาที เมื่อ Green Light หยุดทำงาน Stop จะทำงานอีก หนึ่ง วินาที เมื่อ Stop หยุดทำงาน Green Light จะทำงานอีก ห้า วินาที เมื่อ Green หยุดทำงาน Yellow จะทำงาน สาม วินาที เมื่อ Yellow หยุดหยุดทำงาน Stop จะทำงาน สอง วินาที และ Green Light จะทำงานอีก ห้า วินาที ทำงานควบคู่กับ Stop ห้า วินาที เมื่อ Green Light หยุดทำงาน Stop จะทำงานอีก หนึ่ง วินาที Green จะทำงานค้าง ห้า วินาที และกด Stop เพื่อหยุดทำงาน